เออลืมเอาเคมอให้เพชร
เรียกมาเลยพี่เหลือที่ผมสี่ลูกเอง
อะไร กระโดดข้ามบัฟไวเอาเลยนะ
ใครวะ
มันมี มันมีหินอยู่นะ หินก่อนถึงบัฟไวเหยียบแล้วกระโดดข้ามไม่ได้นะแต่ไม่รู้มีระเบิดข้างหน้าไหม ต้องโยนเคลียร์
โดนระเบิดเคลียร์ก่อนก็ได้
เคมอมันก็ระเบิดไม่ใช่เหรอ
ไม่มึงจะเข้าไปวางไงอ่ะมันมีบัฟไวห่างจากรั้ว
ไอ้บัฟว่ามันไม่ได้ปิดทางเข้าออกคือปิดแล้ว
มันปิดทางเข้าออกพี่ มันน่าจะเข้าออกทางเดียวแต่ทางนี้มันที่ประตูอื่นมันน่าจะเนี่ย
เต่าไปรับไอ้เต่าเอารถออกมา เอาไปรีดด้วย มันไปรีดรถระเบิด
คนละขับตีนผี
โอ้ยายา
โอ้ยไม่โหลดไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเสาไอ้สัตว์ไม่ขับชนหรอก เหี้ย
เอ้ยมัสไกอยู่
โอ้ยโหลดอีกโหลดอีกทีก็อยู่ข้างหน้ากูแล้วไอ้สัตว์
อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ
ริมรั้วเนี่ย
เวตตี้อยู่
อยู่ดีสองอะ
ดีสอง
นำสี่อะ
บีสอง
ดีสอง
เส้นเหลืองอะนำสี่เส้นเหลืองตรงกลางอะที่ผ่าไปดีหนึ่งอะ
safe zone แอ
อา คิว
ฮะ
ดีสอง
ดีสองไอ้สัตว์
อ๋อนึกว่าบี
พี่เทนว่าไง
อาคิวคิวเลนเคบินมาแล้วนะ
เคบินไม่มีป้อมไม่มีครับตอนนี้
โอเคกำลังย่องเข้าไป
เขามีเขามีเขามีทีมงาน
ใส่เสื้อผ้าทุ่มแล้ว เอาอะไรเช็ดผมรถไม่มีเลยวะ มี เอส ยู วี เนี่ยนะ
มันมีรถเวตตี้จะเอารถอะไรมาที่ยางแตก
เอส ยู วี
เอส ยู วี
ยางแตกสองฝั่ง
เอ้ยมึงซ่อมแล้วมึงเอามาเลยครับ
พี่เจนทิ้งไว้
เป้นี่ เป้นี่วางไว้บนหิมะมันจะหายไป
ให้ผมวิ่งกลับไปหา
มึงซ่อมรถ
ไม่ไม่ไม่
ซ่อมยางแล้วมึงก็ขับมาได้คันนั้น
โอเค โอ้ย
ลูกค้าอะโอเคพี่ไปละไปเลยพี่
ตอนนี้ลุ้นไม่ใช่ลุ้นอะไรลุ้นเหยียบระเบิดพวกเดียวกันเองอะ
เออ
อย่านะพี่เทนอย่านะอยู่ไกลๆพี่เทนไว้นะ
ใส่ด้วย
ว่าแล้วทำไมมันไม่เหยียบไอ้เหี้ย
ใครใครจะยิงใครจะอะไรก็ดูนะ
ก็ไม่ถอด
ปักปักอะไรให้ยิงด้วยนะ
ระวังเลยระเบิดเรามาวางระเบิดไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ แล้วมันต้องงั้นนะพี่เทน วางวางซ้อนกันนะ ใช่ไหม วางให้มันซ้อนกัน
ตื่นสาย
แล้วคนยิงต้องยิงให้โดนลูกลูกข้างหลัง
อ๋อวางเรียงกันใช่ไหม
ใช่เป็นแถวตรง
โอเค
เป็นแถวตรง
คนยิงให้ยิงลูกลูกหลัง มันจะทำ damage เต็มประสิทธิภาพ
ผมไม่มีที่กำบังอะนะเดินโล่งอะนะ
ยังไม่เห็นพี่เทนเข้ามาในระยะ
ทีมงานข้างหลัง เข้ามา
เนี่ย
ทีมงาน
ยัง
แป๊บนึงพี่กระดึ๊บไปอยู่พี่
หลบตามหลังต้นไม้อะ
โห
มีตะปูนะ
กลัวมันไม่สปอนนี่แหละพี่
ตะปูเต็มเลย
มีคนอยู่บ้าน
ต้นไม้หน้าบ้านต้นไม้หน้าบ้านตะปูเต็มเลยนะ
โอเคพี่ เราก็หลบไม่ได้แล้วงั้น
ปาระเบิดไปดิ
อ๋อเห็นพี่เทนย่องแล้ว โอเคล็อกให้อยู่พี่เทน
ผมขยับไป
โอ้โหตะปูโคตรเยอะ
ต้องเฟี้ยงระเบิดเคลียร์พี่
หึ ในบ้านมีคน มีเสียงเดินมีเสียงเดิน
น่าจะเช็คไม่รู้ ยังไม่เห็นใครอะ
เอานะ
อยู่ใน
ทีมงานหลังพร้อมไหม
พร้อมพี่พร้อม
มันมันมามาหาผม
มันเปิดประตูผมเห็นอยู่
ได้ยินนั่นน่ะ
มันแค่เปิดพี่
ล็อกป้อมซ้ายคนหนึ่งนะผมล็อกป้อมขวา
อ่าทีมงานเห็นเสาไหมครับ
วิ่งอยู่ใช่ปะ
ไม่เห็นพี่มันไกลเกินมันร้อยห้าสิบไม่เห็นไม่เห็น
เศร้าๆหน่อยพี่
มันไม่ render
โอเคผมยิงเอง
พี่ต้องยิงเอง
อะไรต่อ
น้ำมันก็จะหมดไอ้เหี้ย
มึงก็ขับมาเติมดิ ซีสาม
ไม่แตก
ยิงไม่โดนปะ
ไม่โดนไม่โดน
แตก
ไม่โดนพี่
กี่ลูก เคมอแตกแล้วเหรอ
แตกแล้ว
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงเลย พี่ต้องยิงทีละลูกพี่เทน
เฮ้ยไม่เข้าเลย
ไม่ต้องยิงทีละลูกต้องยิงทีละลูกอย่าวางทีละสาม ผมว่าน่าจะแบบ
อ่าทีละลูกอันเนี้ย
สามลูกอ่ะให้มันได้สามลูกเมื่อกี้พี่พี่แค่สองเอง
อ่า
อ่ะได้ละ
แตก
หนึ่งชั้น
ต้องวางทีละลูกผมบอกแล้ว
สุดไปไหนไอ้เหี้ย
เคลียร์ต่อเลยพี่ดันต่อเลย
ยังไม่ขึ้นป้อม
สวย
แตก
สุดเฉยไอ้เหี้ย
พอเราดันดัน
ยังไม่ขึ้นอะไรเลยอะ ป้อมก็ไม่ขึ้นคาบินก็ไม่ขึ้น
ไม่รู้จะทำอะไรหรือเปล่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เหวออยู่อะ
สวยพี่
เหลือกี่บานอ่ะ
น่าจะเหลือสองชั้น
มันชั้นละประตูเหรอหรือว่าซ้อนกัน
ระวังระเบิดนะพี่เจนดูดีๆ
นี่ซ้อน
เคแค่ระเบิดไปละ
ถ้ามีระเบิดมันก็ระเบิดแล้วระเบิดอ่ะ
อยากจะระเบิดเคมอมันเองเหลือเกินเห็นเคมออยู่หน้าประตูลูก
ใช่เหรอพี่
ของของมันอะ
พี่วางพี่ยิงไม่ได้เหรอ
ได้ได้ เอ๊ะทำไมไม่ระเบิดอีกลูก
สามไปสามต้องสามลูก
ไว้รถเกือบตกน้ำไอ้เหี้ย
อะไรนะรถตกน้ำ
เหลือชั้นเดียว
ตกแล้วตกแล้วตกแล้วไม่
ปาระเบิดเข้าไปมันเหลือชั้นในสุด
หลุดไง
เหลือไหนสุดละเหลือไหนสุดละดัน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 
ไอ้สัตว์รถตกน้ำไอ้เหี้ย
ระวัง
ไอ้เหี้ยเต่าขับรถตกน้ำไอ้สัตว์
อย่าเข้าหลังต้นไม้
หลุดไงมันไม่ตกเกือบชนมาชนกับแพง
เฮ้ยบาเล
เฮ้ยมัน
มันยิง
ริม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 กำแพงหอริมกำแพง
ชั้นไหน
ตะปูตรงนี้มีตะปู
ชั้นในชั้นในชั้นใน
ไม่หมายถึงชั้นหอหนึ่งสอง
ชั้น ชั้นในสุดเลยครับ น่าจะหลังคาบ้านด้วย
ติดกำแพง
หลังคาบ้านหลังคาบ้านอ่าไม่ใช่เดี๋ยว
เต่ารีบขับมาดิอยากบู๊นะ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรง sandbag
เส้นเหลืองเลยใช่ปะที่ฉีกไปบ้านมันใช่ปะ
อยู่เส้นเหลืองเลย
เดี๋ยวหาให้พี่เดียนแป๊บนึง
หอ
มึงขับมา
สองคิวหอสอง sandbag
มึงขับมา ซี สามแล้วมึงก็ขับตรงมา ดี สองเนี่ยขึ้นมา ดี สองแล้วก็เส้นเหลืองอ่ะที่มันจะไปตัดผ่าเห็นปะล่ะ
เล่นต่อได้ป่ะพี่เจน
ต้องต้องยิงกดให้ผมหน่อย
ไม่เห็น
เห็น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 กระสุนไหมมันอยู่ป้อมนี้มันอยู่ป้อมนี้อยู่ป้อมนี้
เห็นแล้วก็ได้อ่า มันยังไม่เคลื่อน เดี๋ยวไม่มีปุ่ม เปิดมุมมาเมื่อไหร่ยิงได้
แตกแล้ว
หมดยังพี่เข้าได้หมดยัง
เหลืองที่วิ่งไปดีหนึ่งดีศูนย์ป่ะ
sandbag ใช่ไหมอืม
เออนั่นแหละเราวิ่งอยู่เนี่ย ดี หนึ่ง ดี ศูนย์เนี่ย
โอเคเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เติมมันอยู่เติมมันอยู่
เข้าเลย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 
ผมตายแล้วผมตายแล้วผมตายแล้วเหลือแค่มอในกระเป๋าผมอีกลูก
เข้าเลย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 
มันก็
เข้าเลย
พี่เจน
ลองตะปู
ผมเหลือแค่นั้นแหละ
เฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดอยู่หลังต้นไม้
ระวังระเบิดนะ
อย่า
อย่าวิ่งหลังต้นไม้ก็พอ
อย่าหลบอย่าหลบเลยวิ่งวิ่งโถมเข้าไปได้เลยอย่าหลบหลังไหนเลย
พี่เออยู่ไหนพี่
โถมเราไปดักหน้าประตูบ้านมัน
เคมอนหน่อยพี่ผมจะเข้าไป
เข้าเข้าถึง cabin ได้เลย
ผมไม่มีไม่มี ซี โฟ ระเบิด cabin มันนะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไปคุม
เคมอเลย
ไอเคมอ
เคมอระเบิดประตูได้อะเพื่อระเบิดประตู cabin
เข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
เงียบ
เปิดเสร็จแล้ว
ให้ทีมเล่นเล่นก่อน
ยิงผมยิงผม
ตอนนี้ถึง cabin แล้วนะเมื่อกี้
sandbag เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยมันอยู่ทางซ้าย
เมื่อกี้ผมจะไปรื้อ sandbag
มารถมารถเอาของมาเก็บ
ผมไม่ทันแล้วว่ะงั้นผมวางไว้ก่อนดีกว่า
เอาเลย
กลับไปแล้ว
ปักแคมไฟ
ว่าจะไปรื้อ ว่าจะไปรื้อ sandbag ไง
หนามมันเอามีดปลายปืนแทงได้ไหมพี่
ไม่ได้ยิง
ยิงเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิง
เลยยิงไปเลย
เอาปืนยิงเอา เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้ยซอมบี้
มันอยู่ sandbag
ปล่อยมันเหงาอยู่ sandbag กันระวัง claymore หน้าประตูนะ
มีประตูอีกประตูนึงพี่
เอา claymore ในกระเป๋าฟ้าศพพี่อะไปวางแล้วก็ยิง
เดี๋ยวผมยิงเดี๋ยวผมยิง ไม่ใช่เลยประตูนึงเหรอ
ใช่พี่ประตูเข้าคาบินมันพี่
claymore ผมเลยลูกศพผมอะ
ไม่ไม่ผมผม มีอยู่หกลูก
เข้าไปวางเลย สรุปยังเข้าไปไม่ถึงใช่ไหม
พอประตู
เหลือชั้นเดียวประตูอิฐอะพี่
อ่า พอประตูระเบิดแล้วอะระวัง claymore หลังประตู มันจะชอบวาง claymore หลังประตู
เอาเอาอะไรที่รถป่ะ claymore ที่รถมีป่ะ
ไม่มีแล้วมั้งพี่เหลือที่ผมหกลูกอะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
พี่คิวเห็นเห็นในบ้านไหมครับพี่
ยัง มันอยู่ตรง sandbag อะมุมปิด
โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยเฟรม
ส่วน ระวังบนหลังคา
เฟรมมันหายไปสี่สิบเก้า
ไอคิวยิงตายตัวหนึ่งนี่
กูยังไม่ได้ยิง
โดยขายบ้านด้วย
ดูดิ
มันหักหัวกลับบ้านมาเปล่าวะ
ไม่รู้ช่างมัน
หักหัวกลับบ้านไม่ใช่สี่สิบเก้าดิต้องเจ็ดสิบดิถ้าเกิดเตียงอ่ะ
อาจจะขึ้นมาหนึ่ง แม่เกิด shelter หรือเปล่า
shelter เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
sector
เอออาจจะเกิด sector มาเอาของยิงหลังระวังด้วย
ตีมันแบ็คใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
C A W
ตอนนี้เหลือใคร
W A C เนี่ยนะ
เราวิ่งไปเติมแป๊บหนึ่ง sorry
มันอยู่มันอยู่
เป้
เกิด
เต่ามายังเต่า
กำลังขับอยู่เนี่ยเส้นเหลืองแล้วเนี่ยจะถึงเส้นยึกยึกยึกว่า
ผมเกิดนำห้าสักพักเลย
จะถึงไหนนะ
ออกจาก
จะถึงเส้นเส้นเหลืองยึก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 อะ
อ๋อโอเคผมวิ่งตามถนนนะ
ระวังหนามนะพี่
เรียบร้อยผมโดนหนามไอ้เหี้ย
ยิงทิ้งไปเลย เจอไม่
ลงไปแล้ว
เจอยิงทิ้งไปเลยนะ
ดูพื้นดูพื้นด้วยหน้าบ้าน
ไม่กี่นัดหรอกสี่ห้านัดก็แตกแล้ว
เดี๋ยวผมเดินยิงให้พอดีผมตายแล้ว
บังแล้วบังแล้วเขาได้แล้วเขาได้แล้วอุ้ย
อุ้ย
ใครเหยียบระเบิด
ไม่ได้เหยียบระเบิดไม่โดนยิง
อ๋อ
ออกระวังหน่อย ไม่ทันแล้ว
ผมอยู่ข้างหลังพี่นะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ระเบิดมาจากข้างหลังพี่อะ
ไหนอะผม
ระวังตายหมดปะ
พี่ตายเหรอ
ใช่ผมตายพี่
ใครตายบ้าง
ทิวกับพี
ตายหมดเลย เข้าเข้าไป
หมดเลย
เข้าไปเติมเข้าไปเติมประตู
ต้องโถมเลย
ประตูไม่มีละเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปโถม
มันมันกำลังโลก
อืมประตูไม่มีละหมดบ้านละประตู
เข้าไปคุมคาบินได้ก็จบละ
วิ่งแล้วยิงเตียงทิ้งแม่งเลย
ตรงชั้นที่มันมี sandbag อยู่ด้านซ้ายมีปืนสั้นศพผมอันหนึ่ง ถ้ามันไม่เก็บนะ
เออ
มีมีปืนบ้างเลยหักหัวไป
มีครับ
สั่งประตูปิดพี่
นั่นไง
เอยิงแม่ง ไม้เมื่อกี้
พี่วิ่งไปไหนวะวิ่งโคตรไวเลย
มันสร้างประตูปิด
เออ
ล็อกแล้ว
ยิงเลย
ลูกหมด
ของกำลังลูกซองไปหรือยิงได้วะ
โดนโดนโดนพี่
โดนคนเหรอ
เลือดสาดเลย
มันสร้างประตูปิดเชี่ยเคมอร่วงแต่
เคมอในรถไม่มีเหรอ
มันมันตามมันปีนปั๊มสวยคิวยิงโดนปะ
น่าจะตายลองไหม
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ลองไม่น่าจะตาย
พี่เทน
เคมอเคมอในรถไม่มีเหรอ
กำลังวิ่งข้ามสะพาน
พี่มานี่พี่พี่มานี่มานี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันอยู่นี่มันอยู่ร่องนี่มันอยู่ร่องซ้ายนี่มันยิงพี่ร่องซ้าย
เจ็บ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 
พี่ผม
มันเลยไม้อยู่
บุกฝั่งไหนกันเนี่ย
มันกำลังซ่อมประตู
วางไว้วางไว้แล้ว
ฝั่ง W ฝั่ง W
เคมอในรถไม่มีแล้วเหรอแต่เพชร
ไม่มีแล้วครับหมดบ้านแล้ว
ที่ทิ้งไว้ไม่ได้ไอ้นี่ปะ
เชี่ยเอ้ยไม่ตายก็
เต่าโล่งมากเต่าตอนนั้นโล่งมาก
เห็นด้วยเหรอ
เห็น
เห็นโคตรโล่งเลย
อยู่หลังหินเห็นด้วยวะ
ถอยขึ้น
ไม่
ไม่มันโล่ง
มันเดินไปต่อไม่ได้
มีล้างเหมือนมีคน เลดบ้านอย่างนั้นด้วยเหี้ยให้กูไปเกิดบีสามไหมเดี๋ยวกูหักหัวเกิดไป
ใครยิงกระสอบทราย
โอ้ โห เกิดโคตรไกล
พวกมันพวกมัน
มันอยู่มันยิงพี่มันยิงพี่
กระสอบทรายฝุ่นทะลุ
เป็นอยู่เคบินถ้าจากด้านที่
ให้กูไปเกิดบีสามไหม
แล้วแต่นะ
เดี๋ยวผม
สวยสวยสวยใครยิงตายสวย
ผมไปเกิดเอง ผมเหลือห้าสิบแล้วเดี๋ยวผมตายผมไปเกิดบ้านเอง
แต่เพชรยิงใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้มันยิงพี่อยู่
ตายแล้วพี่ไอ้มีสอง
เสียง
มีสอง
เสียงอยู่ cabin cabin เลยแล้วก็ริมรั้วคนหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยมีอยู่ยิงอีกตัว
มันยิงผมยิงผมยิงผม เข้ายากแล้วเนี่ย เอาไง
ชั้นต่อไปมันเป็นกำแพงอะระเบิดไม่เข้าแล้วนะ
ไม่เป็นกำแพงไม้นี่
ใช่ครับต้องยิง
จะบอกแล้วทำกำแพงปิดอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่กำแพงปิด
เรียบร้อย
ทีนี้ต้องต้องเอาเอเคเจาะ มันเป็นกำแพงไม้เลย
มันไม่มีคนเคลียร์เคลียร์ไอ้ที่ยิงยิงอยู่ไง เข้าไม่ได้
ให้แม่งมาดิ
ให้ให้มันมาเหลือเวลาน้อยๆถ้าถ้าถ้าจะให้มันมานะ
เออให้มันมาดิเอา fame point คืนบ้างดิ
เอาเวลาน้อยๆจะได้ลกๆหน่อย
สามทุ่มอยู่เลย
ใช่แต่มันยังสามทุ่มอยู่เลย
ประมาณสี่ทุ่มก็ได้สี่ทุ่มครึ่งอ่ะ
สักห้าทุ่มอะไรต้องดึงมันไว้อะ
เอา fame point คืนบ้างไอ้เหี้ยเอาไปเยอะละ
ตายก่อน
ไอ้เหี้ยสัตว์พ่อมึงตายเหี้ยนี่เจอกู
ตาต่อยวันนี้ต่อไอ้เหี้ย
เออมาดิ
ไม่เดี๋ยวกูวิ่งทับเลยอ่ะไม่ต่อยด้วยเหี้ยกูตัวอ้วนทำไมอ่ะกูทับแม่งเลย ขยันพิมพ์นะไอ้เหี้ย
พี่วิ่งเหรอ พี่เพชรพี่ได้วิ่งปะ
ตรงไหน
ตรงทิศทิศหน้าประตูที่เราเข้าอ่ะผมเห็นมันวิ่งย้อนหลังเราไปอ่ะไม่ได้วิ่งเข้าหากำแพงนะวิ่งออก
ยิงที่
ไม่ปันไปแล้วไงผมไม่รู้ว่า
พวกเราพวกเรา
คนออก
วิ่งโดดเลยก็พี่
พวกเรา
พวกเรา
อ๋อ
อืม
บ้านไหนจะไปบ้านไหน
แซดหนึ่งเอาแซดหนึ่งดีกว่าของไม่มีแล้ว
เฮนโด
หลังว่างไหมฝากกระบอก
ไปเกิดแซดหนึ่งรอเลยเฮีย
กันหนึ่งงั้นแวะรับไปต่อด้วยแล้วกันไม่มีอะไรให้ปั๊มแล้วปั๊มอะไรอ่ะ
ธนูไง เข้าเข้าเข้า safe zone ธนูยิงกันนะแป๊บเดียว
เออเนี่ยจะปั๊มเหมือนกันเนี่ยมีร้อยเก้าสิบเนี่ยไป
นี่มีสามเก้าไปปั๊มปั๊มไปไว้ก่อน
ไอ้เต่าเล่นสไลด์ไอ้เต่าเล่นสไลด์แล้วไอ้เต่าไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยแม่เมื่อกี้ไปยกของอยู่ไอ้เหี้ยยิงกูไอ้สัตว์
ใครตายพี่
ผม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 ตายผมกำลังวิ่งกลับตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวนะมันยิงออกมาเหรอพี่
ใช่มีออกมาในบ้าน
อืม
เวลาถ่วงเวลามัน
แต่ว่าก็คงหลอดไอ้เหี้ยอยู่ๆไอ้สัตว์ประตูพังหมดเลย
เจ็ดชั้น
สักพักตุ้มสักพักตุ้มตุ้มตุ้มรั้วแตกหมด
เอาจริงๆอ่ะแป๊บเดียว
หลับเวน
น่าจะหลับแหละแล้วเตรียมแรงไว้คืนนี้ว่ะ
หลับเดย์อยู่ทั้งคืนเนี่ยผมเห็นอะ
คืนนี้ยังอีกยาวไกล
ควร ผมผมจัดไว้ให้แล้ว
ตอนแรกตาบอกจะให้เอา
สวยงามสวยงาม เป็นระเบียบ
แล้วแล้วก็นอนนอนนอนเล็งตรงทางทิศเอสอะมันเห็นนะพี่ถ้ามันมาขุดอะ
อ่า
นี่ตรงนี้เพชร เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงสวนเห็นยัง เอาเดี๋ยวเดินต้นแต่ตรงซอกหินกับระหว่างหินกับต้นไม้เห็นปะ ลูกหนึ่ง ข้างล่าง แล้วก็ตรงนู้นยังไม่ขุด ลงไปข้างล่างนึง เห็นปะ นี่ตรงนี้ลูกมีที่ขุดปะ นี่นี่ อันอันอันนี้น่าจะพิซซ่า กูบัลเลอร์เลยไอ้เหี้ย ตรงหินนะ อ๋อ มันมันมัน damage เท่าไหร่นะประมาณ
วางทั้งสามลูกหน้าประตูบ้านตุ้มตุ้มตุ้มหมดของวาง
นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่งต้องเห็น ต้องเห็นต้องเห็น ยังไม่ได้ขุด นี่หลังต้นไม้นี่อีกลูกหนึ่ง เยอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ เดี๋ยวเสียวเลย
ปกติมันไม่เยอะนะผมว่ามันมาเยอะเพราะเราบุกกัน
โหตรวจเดินตรวจอยู่ เดี๋ยว ไม่มีหรอกกูไปทุบประตูตรงหน้าประตูบ้านมันยังไม่ออกมาเลยไอ้เหี้ย นี่อีกลูกหนึ่งว่ะ เยอะเยอะว่ะ
ไปทุบ เมื่อเช้าตั้งแต่หกโมง
หกโมงครึ่งเนี่ยเหรอเจนบอก
อืม ที่เข้ามาหกโมงมันเข้ามาหกโมงครึ่ง มันเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในบ้าน ก็เลยถอยเลยวิ่งกลับบ้าน
เหมือนหน่วยเก็บกู้ระเบิดไงไม่รู้ไอ้เหี้ย ที่ขุดหมดยังที่ขุดหมดยัง นี่นี่ต้นไม้หลังต้นไม้ ลูกหนึ่ง ไม่ไม่ต้นไม้นั่นที่เป็นต้นเล็กๆอ่ะ มีไหมมีไหม หมดเหลือ เฮ้ยเนี่ยมันมีป้อมด้วยนะพี่ผมว่าเอาระเบิดมาวางตรงนี้ลูกนึงดีกว่า เดี๋ยวที่มันปิดเนี่ยมันมี shelter ป่ะวะ เอาระเบิดมาวางไว้
ไม่เคยเห็นมันเกิด
เนี่ยมันมีป้อมด้วยนะมันมีป้อมด้วยนะ เนี่ยวางตรงหน้าประตูตรงเนี้ย ต้องสองลูกตรงนี้สองลูกตรงนี้สองลูกฮะ เออเนี่ย เนี่ย มีอยู่สองลูกอ่ะสี่สิบเก้ากับห้าสิบ ตัดได้ยัง นี่นี่นี่อีกลูกนึง
ต้องไปวางก่อนอย่าโลภ <laughs> บอก
อันนี้ของพี่นั่นแน่เลยเนี่ย ไม่ได้ฝังแต่อยู่ในพุ่มของพี่โบ๊ท ไม่ต้องไม่ต้องตัดแล้วนะไม่ได้ฝังแต่อยู่ในพุ่ม นี่นี่ แล้วอย่าวิ่งเข้าพุ่มดิ
อยากเข้า
ใช่
เราไม่เข้าพุ่มอยู่แล้ว
นี่นี่อันอันเนี้ยอันเนี้ยฝังของมันในพุ่ม เออมีกูเห็นแล้วอยู่ตรงหินอะที่กูกำลังจะบอกแหละ อ๋อ กูมีอยู่แล้ว เจอการระเบิดขวดแล้วกันเอาระเบิดขวดหรือว่าระเบิดนี่
ชื่อคลิปไม่นี่เลยอะยุทธการขโมยระเบิด
ฝังไม่ได้
ขโมยระเบิดรอบบ้านเลย
ขโมยระเบิดมา
ฝังไม่ได้อะ ทำไมฝังไม่ได้วะ
ใกล้ประตูใกล้ประตูไป ถอยออกไป
เออ
จำได้ว่ามันมีไกล
ตรงพุ่มอะพุ่มแรก พุ่มแรกมีลูกหนึ่งพุ่มต่อไปเป็นของพี่โบ๊ท
ๆไม่ไกลๆไกลๆบ้านมึงอะมีลูก
เนี่ยพุ่ม
ผมไม่อยู่ไหนวะ
เนี่ยธงทำรั้วล้อมอยู่ แตกบอกเลยแตกแน่ๆวันเนี้ยมึงบ้านมึงอะ ตะเพชรไปไหนเหรอ
วิ่งอยู่ แถวเนิน เดี๋ยวไปวางสะพานด้วย
แต่ค่อยไปวางก็ได้ตัดตรงนี้ก่อน ไปต่อเลยปะล่ะ ตรงเนี้ย
มันไม่ได้อยู่ในธงอะ
ไปต่อเลยไหม
เดี๋ยวใจเย็นหาเม็ดก่อน ไปคุย
ถามแอดก่อน
ว้ายโดนขโมยระเบิดไอ้สัสหมดบ้านแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ในพรุ่งมี
โรซี่
ในพรุ่งมี
โรซี่ถือว่าเป็นรั้วสมบูรณ์ไหมครับเกต
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
จำได้ว่า
ไม่รั้วซี่
เดี๋ยวคุณให้เดี๋ยวคุณให้
ตอนที่อยู่
รั้วซี่ไม่สมบูรณ์
ตอนที่อยู่ซันเซ็ตเห็นบอกกับโรซี่ไม่ได้
เออไออันโนไออันโนที่ตีโปยังก็โดน รั้วซี่อ่ะ
ไม่เออ ถ้างั้นหน้าบ้าน
ขุดไม่ได้วะ ตัดพุ่มก่อน
ถ้างั้นหน้าบ้านเราก็โดนนะ ที่ตาทำไว้อะ
ใช่โดนได้เหมือนกัน ก็ก็ให้มันมาดูเหี้ย คอมว่ะไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าเดินเข้าพุ่มนี้นะระเบิดพี่โบ๊ทวางอยู่นี่
เอาออกเลยเอาออกเลย
ข้างหลัง เอ้า
เอาออกเลย
ผมอยากตัดอ่ะไอ้เหี้ยกลัวระเบิด
ไม่ตัดพุ่ม
ตัดพุ่มใช่ไหม
อืม เดี๋ยวไปคืนหน้าบ้าน มันออกทางไหนวะ
นี่ของพี่โบ๊ท
มันออกทางไหนวะ
อี
น่าจะทาง E แหละ
ถ้าออก E ก็เดี๋ยวไปสุ่มที่ E ให้หมด
ไม่เราจะเข้า E แต่แต่ ทิศ W ก็คือใช่
เราโยนระเบิด
เราจะระเบิดทิศ E แต่ W คือเราวางไว้เยอะ เพราะว่าประตูทิศ S มันไม่มีอ่ะ ทิศ S ไม่มีประตูอ่ะ
ไม่มีหรอ
อืมไม่มี
ไม่มีเลย
แสดงว่ามันออก E เมื่อวานมันก็ออกมา E นะ
อ่าเวลาไปฟาร์มมันจะออก E ทิวไปนั่งรถเล่นมา
ไปไหนครับพี่
ไปหาเรือนี่ว่ะ
ไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเก็บมาอย่างวะ
ไม่รู้ดูดิ
แป๊บนึงนะ แต่งตัวก่อน
เอาเก็บมาแล้ว
เอ้ย เอาเมื่อกี้ตัดของพี่โบ๊ทแล้วใช่ไหม ที่วางไว้
เออตรงพุ่มมันนะ
อ๋อ
พร้อมพร้อมตรงพุ่มอะตัดแล้ว
เออ
ผมเคยเจอเรือตรงเนี้ยพี่ทะเลสาบ
เนี่ยวางอยู่บนตะปู
ไม่กูว่า
ถ้าเราจะเล่นทิศ E ทิศ E อย่างเดียวไม่วางทิศ S ไปเลยอะบนเขาที่มันชอบมา
กลัวเราจะวิ่งไปเหยียบด้วยดิพี่
กลัวเหยียบเอง
<laughs>
เอสนี่กันยากเลยต้องวิ่งลื้อเอาอย่างเดียว
เออนี่นี่ใต้ต้นไม้ ลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็ยิงเอา
นี่นี่ใต้ต้นไม้ลูกหนึ่ง
หนามหนามเดี๋ยวยิงเอาเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวตอนตอนตอนบุก
เรายังเข้ายากถ้าเราเข้าไปแล้วมันก็เข้ายากเหมือนกัน
นี่ตรงนี้ลงตรงนี้
ไปตรงนั้นกูเขาฝังไปแล้วปล่อยไว้ปล่อยไว้ก็ได้ กูฝังไปแล้ว
กลัวเหยียบ
ทิศอีมันกำแพงกำแพงปูนสองชั้นใช่ไหม
นี่นี่ตรงนี้ลูกหนึ่งตรงนี้ลูกหนึ่ง มีอีกสองลูกอ่ะเนี่ยหลังหินลูกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ลูกหนึ่ง
อ้าวไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนภาษา ยกมือเลยเอ้า
เห็นว่าที่มีที่มีทอสอ่ะ นั่นแหละ
ไอ้มีท้อเหี้ยอะไรกูไม่ได้อยู่ในตี
เออว่ะหลังหินลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปวางไว้ตรงหน้า สะพาน
จะไปแล้วบอกนะที่รถรอที่รถอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งทิศอี มันออกเข้าออกทางนั้นอะ
เราจะเข้าทางทิศอีเราจะโดนเองวะ
ไม่ก็
เออฝั่งฝั่งฝั่งหน้าต้นไม้ก็ได้แต่เพชรไม่ต้องฝั่งหลังต้นไม้ที่เราจะแอบ สมมติเนี่ยบ้านมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราฝั่ง
ไปฝั่งตรงตู้พอ
ประตูเยอะประตูเยอะแล้วนะหกเจ็ดลูกแล้วนะ
ฝั่งนู้นนะ
เออ
ระวังไปแค่สามไม่ใช่เหรอ
ไม่กูฝั่งเพิ่มไปแล้ว
เอาเอาระเบิดขวดไปอีกสามไป
เนี่ยกูมีกูมีสองลูกตัดมา
พี่มี skill ขับรถปะเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเอาไปฝั่งบ้านเราดีกว่าไป ที่ขุดมาเนี่ยไป เอาไปฝั่งบ้านเราดีกว่าไปเสริม
ไปฝั่งสะพานมันเนี่ย
ฝั่งสะพานอะฝั่งสะพาน
ไปดิไปดิ ออกแล้วนะกูถอยออกมาแล้วนะ
เออไป
ไม่น่ามีแล้ว
เออมีรถตรงนี้คันนึง
รถอะไร
มอไซค์ มอไซค์มัน
สีอะไร
หัวแพะ
ตรงไหนอะตรงถ้ำเหรอ
นี่นี่นี่สะพานใต้สะพานฝั่งไหน แล้วมีของปะเนี่ย
เออมันหมก
มีของซุกปะเนี่ย
ถ้าหัวแพะมีของ มีที่สะเดาะอยู่ในกระเป๋าในรถอะ
เอามาพี่เดี๋ยวผมจะหน่อย
แป๊บนึงนะเอารถแอบก่อน
มีกล่องปะเนี่ยมีกล่องซ่อนไว้